สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน ซึ่งวันนี้นะผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาดู องค์ราชาหรือพ่อตาของผมนะก็คือเมื่อคืนผมก็ได้ไปเฝ้า องค์ราชานะก็คือแบบ แกไม่สบายนะครับ ก็คือแกเป็นไข้หวัดนะก็คือหมอให้ นอนที่โรงพยาบาลผมก็เลยจึงต้อง อันนี้นะผมก็เลยจึงต้องเฝ้านะก็คือพี่เบิร์ตก็ได้ไปรับองค์ราชามาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้องค์ราชาก็คืออยู่ข้างล่างนู้นก็คือผม ได้ให้เขานอนพักเยอะๆนะครับก็คือจะได้หายไวๆ ก็โอเคก่อนที่จะเข้าไปกันรับชมผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยนะครับไป พี่เพื่อน ก็นู่นนะก็คือองค์หญิงก็เอ้ยองค์ราชาก็คือยังนอนพักอยู่นะครับ ก็คือผมก็จะไปสอบถามท่านนะ ท่านครับ ท่านครับ เป็นยังไงบ้างครับอาการตอนนี้ ลุกขึ้นไหวไหมครับ มาลุก ท่านแบบลุกขึ้นมานั่งพักก่อนก็ได้ไม่ใช่นอนอย่างเดียวครับท่าน แป๊บนึงนะครับ ท่านนอนพิงนี้ก่อนก็ได้ โอเค แล้วท่านพี่เบิร์ดได้เอาอะไรมาให้กินยัง แล้วท่านปวดเมื่อยตรงไหนไหมครับ มาครับผมนวดให้ ก็คือองค์ราชาแบบปวดที่แขนนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะนวดให้องค์ราชานะ แล้วท่านได้กินยายังครับ ก็คือองค์ราชาก็กินยาแล้วนะ เดี๋ยวท่านลุกขึ้นมากินน้ำก่อน นี่ครับท่านน้ำของท่านที่ท่านกินเหลือไว้นี่ครับ มาท่านเดี๋ยวผมนวดแขนให้ ก็คือท่านแก ตอนนี้ก็อาการจะดีขึ้นแล้วนะ ก็คือคุณหมอก็บอกว่า ท่านก็เป็นไข้แบบธรรมดาก็คือยังไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่นะก็คือถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็คือเกิด ความแบบยังไงถึงชีวิตได้นะครับ ก็คือยังดีนะ ระหว่างนี้ผมก็จะนวดแขนให้ท่านนะครับ หายยังครับท่าน ก็คือผมก็ต้องดูแลเขานะครับ ไม่เป็นไรครับท่าน อะไรนะครับ ผมกินข้าวแล้วครับท่าน องค์หญิงอยู่กับพี่เบิร์ดครับ ก็คือองค์ราชาบอกว่าอีกไม่นานองค์ราชาก็ต้องไปแล้วนะ องค์ราชาไปไหนครับ ไปแบบไปดูแลคนที่เมืองใช่ไหมครับ ก็คือองค์ราชาก็ต้องไปดูแลลูกบ้านของท่านนะที่เป็น องค์แบบเป็นคนเมืองลับแลนะ ก็ผมไม่รู้ว่าคนเมืองลับแลจะแบบจะรู้ตัวไหมว่าตอนนี้องค์ราชาไม่สบาย แล้วองค์ราชาพอตอนนี้องค์ราชาพอรู้ไหมว่าองค์หญิงกลางเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่รู้
คือท่านนั่งสมาธิเจอใช่ไหมครับ ก็คือองค์ราชาบอกว่า คือองค์ราชาได้นั่งสมาธิก็คือเจอ องค์หญิง กลางหรือแฟนของผมนะ ก็คือยังสบายดีก็คือเขายังทำธุระอยู่นะครับ ก็ถ้าเขาทำธุระเสร็จตอนไหน เดี๋ยวผมก็จะถ่าย ให้ดูนะครับว่า เขาทำธุระเสร็จแล้ว องค์ราชาครับ ถ้าองค์หญิงทำธุระเสร็จองค์ราชาพามาหาผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ก็คือได้นะ
อีกไม่นานนะ
ก็คืออีกไม่นานพี่ๆเพื่อน คือผมดีใจมาก องค์ราชาบอกว่าอีกไม่นานนะ
อ๋อ ก็ มากันได้
ก็คือองค์ราชาบอกผมว่า มาหากันได้แต่ห้ามแบบทำอะไรเกินนะ ครับผมก็จะไม่ทำอะไรก็ ผมก็ถ้าองค์หญิงมาหาผมนะก็คือผมดีใจมากเลยครับ คือตอนนี้ผมแบบคิดถึงเขามากเลยครับ
แล้วเจ้าอายุเท่าไหร่
ผมอายุแค่เพิ่ง16เองครับ จะเข้า17แล้วครับ แล้วท่านล่ะอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ไม่
ก็คือท่านองค์ราชาคืออายุ70กว่านะครับ ก็คือเข้าวัยชราแล้วนะ ก็คือก็อย่างว่าแหละครับ ถ้าเข้าวัยชราก็จะมีเจ็บเป็นไข้กันนะครับ ก็แบบทุกคนเกิดมาก็จะหนีความตายไม่ได้นะ ก็คือที่ใครที่เคยบวชก็แบบ ยังไงเจ้าอาวาสก็จะบอกนะ ก็คือเกิดแก่เจ็บตายทุกคนนะครับ ก็คือคนเราหนีความตายไม่ได้นะ เพราะห้ายังครับท่าน ก็คือองค์ราชาก็แบบน่าจะปวดแขนข้างนี้มากเลยนะก็คือแก ยังไม่หายนะก็คือตอนนี้ยุงก็กัดผมมากเลย อะไรครับท่าน พอแล้วเหรอครับ หายยังครับท่าน ก็คือท่านก็น่าจะหายแล้วนะก็คือท่านแกก็แบบเอามือขึ้นไปนะ ก็ระหว่างนี้ผมก็จะนั่งคุยกับท่านเรื่อยๆนะครับ ก็จะให้ท่านนอนพักเยอะๆนะจะได้หายไวๆจะได้กลับไปดูแบบลูกบ้านแกนะผมคิดว่าลูกบ้านแกก็น่าจะคิดถึงมากแล้วนะครับ องค์ราชานอนพักก่อนเลยนะนอนเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้องค์ราชาเหมือนจะ นอนพักหรือตอนนี้หลับไปแล้วตอนนี้ผมก็ไม่ทราบนะก็คือผมก็จะไม่ไปรบกวนเขาแล้วนะ คือผมก็จะให้เขานอนพักนะครับก็คือเขาจะได้หายไวๆนะ ท่านหลับหรือยังครับ ท่านนอนยังครับ ก็คือตอนนี้องค์ราชาก็ได้หลับอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผมก็จะห่มผ้าห่มให้เขานะ ก็คือเสร็จแล้วนะ ก็คือเขาก็ได้หลับไปแล้วนะครับ ก็คือผมก็ห่มผ้าห่มให้เขาแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะนั่งดูท่านอีกสักแป๊บหนึ่งนะเผื่อท่านจะลุกไปนู่นไปนี่นะครับ ก็ระหว่างนี้นะ ผมก็จะไม่รบกวนท่านละ ก็คือท่านก็แบบแค่ขยับตัวนะครับ ก็คือท่านแกก็หลับไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขอตัวลาพี่ๆ เพื่อนนะ ก็คือผมตอนนี้ก็คือง่วงมาก ก็โอเค ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ ง่วงนอนมากเลยตอนนี้ คือผมนั่งเฝ้าท่านนี่คือแบบตาจะปิดแล้วนะ ก็โอเค ขออนุญาตปิดคลิปก่อนครับพี่ๆ เพื่อน ก็โอเคครับพี่ๆ เพื่อน ก็คือตอนนี้ผมก็แบบจะหลับแล้ว ก็คือลูกตาผมนี่คือไม่ไหวแล้วนะครับ คือผมแบบลงไปล้างหน้าคือแบบหลายรอบแล้วนะ คือตอนนี้องค์ราชาก็คือยังหลับนะ พี่ๆ เพื่อน ผมคิดว่านะ ผมจะหลับตรงนี้เลยนะ ก็คือกลางคืนท่านจะไปไหนก็จะได้เรียกผมนะ แล้วผมก็จะนอนเป็นเพื่อนองค์ราชาครับ ก็ต้องไปหาปูที่นอนอีก ก็ต้องหาผ้าห่มอีกนะ แล้วก็ต้องหาหมอน ก็องค์ราชาก็ได้บอกผมว่าอีกไม่นานองค์หญิงก็แบบจะมาหาผมนะ ก็คือองค์ราชาบอกว่าต้องรอก่อนนะ ถ้าท่านหายเป็นไข้แล้วท่านก็ต้องไปดูว่าตอนนี้องค์หญิงแกทำธุระเสร็จยังนะ แกก็บอกว่ามาหากันได้แต่ห้ามแบบทำอะไรเกินจากที่มาหานะ ก็คือผมก็สัญญากับท่านไปแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ต้องฝากพี่ๆ เพื่อนติดตามกันด้วยนะ ก่อนที่จะไปผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆ เพื่อนติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ